เอมันกไปไปเอ็นาบทท่านย้อนมันเท่ข้าวมาเช่าเขาเนเขาหนอนาเนาเี้ยเนวันนี้ลงมากับเนมชุดเมมันก็เ่นันมันตุ้ดนี้มืนตุ้เดีวคนดังวันนี้ก็แกล้งเนี่ยเหมือนแม่ไปท่านเรื่อมาคําแล้วห้องขกินเรื้อขนมามาคอกข้าอ้นเด็กม่ายโตแล้วให้เอาไปปาวบวายคนนเคยออกบ้าหน่อย สบ,บายดีพอแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุขสุขคนบสมองสุดบอลการยินดีตอนรับข้อสูซองสาบุไลคลือเก่าคือเดิมเมือ่อนี้ออกมาทางทงไฮทงหน้าเพิ่นคือเก่าล้วพี่น้องเก่าบ,บหูว่าทางหนองเต่าเพิ่นไปไซเนาะกลับมากะเห็นแต่เทียงเป่าพี่น้องเลยบ,ลยบหูว่าเมื่อเฮือนเมื่อซ่อนานหรือว่าจังใดเนาะกาซิมาชิพามาเบิงสวนพักเพิ่นอีกเท่อเนาะกับมเจอเพิ่นดอกพี่น้องหรือว่าเมื่อเฮือนวหรือว่าจังใดเนาะ ครับพี่น้องคือเมื่อไวัยเห็นเนาะเพราะว่ากะตะเวนกะนยังสูงๆอยู่เนาะอือเอาปลูกยังคือว่าเห็ดเนาะหนอนอ่คือเอาเฟืองโอ้สงสัยเพิ่นปลูกผักหอมอืมนี่เนาะที่ว่าเอฟซีเพิ่นบอกว่าเสือผ่าคัร์บอสไส้คือเมื่อวัดีๆเนาะเอากับบริบอกทางแม่น้องเต้าเนาะแต่ว่ามาเมื่อนี่มาสิว่าบอกบอเห็นเนาะมาสิมาบอกทางน้องเต้าว่าเสือผ่า อ่ะอันใดๆเพื่อนโบไส่เขาก็ต้องเก็บใส่กระสอบเนาะในแม่ตั้งไว้หรือว่าเขาบอกควรถิ่นแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวาเพื่นเนาะจะเอาเตอร์ซีบะเพื่อนจะมามาบบเห็นเพื่อนจำหรือว่าเพื่นเมื่อแล้วบ่เนาะพักเพื่นเนาะเมื่อวานนี oui. pet, นเน้เข hey, าบอกให้เพื่นตัดสันสัดเป็นกระบอยโยมตัดหรือว่าเพื่อนเออโอ้โหฟุบเนาะแท้จริงเนาะหรือเพื่อนหาหน่อใหม่บ่เอว่าสาทองอะสบายดีแด้สตั้งเอื้อเนาะ แม่นถ้าเขาก็ไปซื้ออันน่ะแท้จริงกะอืมแท้จริงขี้ฝุ่นเพื่อนเพิ่นกะไลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นกะบอกเอาฝุ่นมาปลูกเนาะแต่ว่าอันนั้นน่าจะเป็นผักหอมเนาะแท้จริงฝุ่นเพื่อนเพิ่นนี่แล้วก็ใส่เชิงอวาง่พ่อสมควรเนาะพี่น้องแต่ว่าแต่ว่าน้องเต้าหรือว่าเมย์กับน้องทรายนี่บอยอมเอามาปลูกเนาะ เพิ่นคือบอกเอาฝุ่นมาปกเนาะเพราะว่าเอฟซีก็บอกว่ากอสิปุกพักน่ะฝุ่นเรือนเพิ่นตั้งหลายเนาะแต่ว่าเพิ่นบอกมาใส่โอ้โหเขาไปพี่นงเลยเพียงผ้าแตกบันนี้เสียงผ้าห้องแล้วบันนี้กีมากเลยนันนั่นเนาะนานนั่นคนว่าเพิ่นเพิ่นสิปูกเพิ่นอาชีพหดหน้าไว้ตั้งแต่เมื่อนี่เนาะแล้วต้องหดเพราะว่าดินมันแห้งเกินเนาะกาดนองมะนาวหรือว่าเมยของเพิ่นเนาะพี่ฝุ่นกระลายแต่ว่าบ่พากันเอามาปะเนาะพี่นง ยาเผ่นชงใช้ิ่นเอามาเมื่อเมื่อื่นนะแต่จริงนะจะเอามาแต่เมื่อน,นี้เพราะปลูกเต็มเมื่อวานเนาะม,มันกระแหงเห,เห,เหวได้แบบนี้เนาะเพราะว่าข้ขาบบงพักไม่ข้าต้องปุกฝุ่นนานาแลวก็คดน้ามันสิงามไปหัวเผ่นกับบวนะ <c oughs> ันอวานพักเต็มนี่เคยือมุนยู่หัวนี่แ <c oughs> นี่ยขานีขามากินอย่างงัวลายเนาะ้ถาถือเป็นได้งัวแบบว่างัวบางต่ถ้าเป็นพักบงเนาะขาถือว่าลายแท่เป็นมืบางเลยดิโคมือมีน้ำ แกชิเรียกไปใส่บอใส่ใส่ไปดับหน้าเนาะดับหนาเลยผมซุ้บุกพดแต่ทางก็มาทางมณีกับเพ่นเพิ่นอยู่หอยอยหน้าเนาะดูว่าไปใส่เมื่อแล้วหรือว่าจังใดเนาะแม่เนี่ยผงหยิบเผินกับสีเหลืองแก่พี่น้องก็ยังบ่ต่อยจักเถื่อสาธุคอยคิดว่าเพ<ร>ิ่นส<อ>ิมาน้าไม่ได้ขอ <c oughs> โทษโบ่มาเนาะ ถ้าจริงนี่ล่องหนุ่มด้วลอสหนาเพิ่นไปเจ้นเพื่อนเราฝึืนบอกนะไปลองปะบ้านเราหมกป่ะเพื่นวาคันวามีพักนี่โบโลดนะเนาะเพื่นเมื่อเว้นแบบนี้อไม่ยังไงนะขี่ผึ่งบออมาไข้คอยมาเมื่อก่อนเพื่นมาไข้เนนโย ันเหลืองคนละแนวนะให้ยช่เนาะเลืองทออยัยู่ได้เ่ะอ่ะลองมาอ่อ่คนกาอลองมงคนลองรู้ฝืดดี่ามีมันแห้งหมดดีกว่าฝืดเพราะว่านเป็นของใหม่โอ้มันกับบริืดได้บริฝืดบอกธรรมดาธรรมดาบอกกับรางกายเนาะทองนคือว่าฝืดแท้สะโอ้แท้จริงนีเดอร์ขัด้เละ เดินมาข่อยยังไม่ได้แห้งปานเข้าไปข่อยยกน้ำขึ้นมามันก็ต้องฝืดมันก็ต้องฝืนอยู่แล้วเนาะหูนน้ำแห้งในี่ยน้ำนะข้าไปยกน้ำเออบัวลอยชาทองบ้าบ้าเนี่ยสงการได้ไหมถ้าจริงนี่เนาะเพิ่์นต้องเอาไม้มาง้อยเพื่อปูให้มันมันเอ็นประมาณขึ้นจะนี่แมนเพราะว่าเขาถ้าเขาดึงขึ้นมันจะเอ็นที่มันนั่นแหละถ้าดึงเน่แบบที่เห็นได้สาเหตุที่เพิ่์นชาทองเจ้าไปหามาให้เพิ่์นให้เพิ่์นตื่นมาออื่นเรียกว่าจียบที่มันกิดจีฮักเนาะเขาต้องเอาขึ้นมในนี้เนได้ แต่ว่าแต่ว่าถ้าเห็ดแบบนี้นี่มันเฉยๆมันเอ็นนี่เห็บปะน้ำมันแห้งเห็นปะอาเจ้าโปน้ำมันแห้งนะดิอ๋อน้ำแห้งแากนี่แต่ว่าบ่ฝืดมันบ่บ่มันจะฝืดในใช้เพราะว่าหน้ามันขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าเพิ่นบ่เคยสูบเนาะแม่นเพิ่นเคยใส่แต่นท์ห่วยพวกว่าทางเพื่อนชาวเมย์เองนั่นนะ มันมีน้ำสั่งก๊อกเดชเพื่อนข่อยเดชเพื่อนข่อยก็มีคือการข่อยก็ผูอยู่พี่เดชข่อยสูตรหรข้าวตะกีป้าข่อยข่อยยังบริเล่แห้งปานนเลยขาโทงเลยมันแห้งปะไหวเปิดตีติมันว่าทางนี้ตีมลายปูมปากบ่ใช่ลองบอเลยลองบอบ่ร์ให้เด็กคนกระตุกลองไงเด้เหมือนนะอคนกระตุกเลยผมกะบอกฝืดปันไดเนาะเพราะว่าเฮาก็เคยสูบอยู่หน้าเฮาก็แบบนี้พอหน้ามันออกแห้งเดชอือดิว่าเด็กต้องมีลูกไปจังไหนบ่บ่มันลอรูปเนาะ S <S <S ถ้าจริงต้องหาไม้มาง้อยเนาะชั้นไหน<ม>พน่พนพ่นดึงขึ้นก็นเลยเหน็นให้มันอันี่จับมันหักมันเอ็นต้องตือนลยสิป้าไว้อย่างชั้นบอกหน่เนาะเนาะเป็นบัวหา,<อ>พพหามาแนวมาสอมแปงเนาะถ้าจริงซื้อก็ประมาณสิบพันประมาณนี่แหละรหรอเจ็ดพันเนาะอันนี้เห็นไดมแม่นอันี่จับมันนะอ่อาซื้อมาเอาเก่าไปใส่โดยพ่นพนหักเลยเนาะจะพ่นป้าไว้ใส่แม่ถ้าจริงเอามาต่อใหม่ได้เนาะแม่ดูว่าแกงถิ่มบ่พนกระตุกเลยเสียงป้าห้อง โอ้ยอย่าพักกันอึงเนาะปวดเจ้าเจ้าได้อยากวันกาเหตนาเนาะากันอึงแต่ได้หลายตัวไอ้เออโชคดีกันคือสีนี้แม่งสเปนนี่เนาะสมุดว่าหัวเทียงเพคนนี่ทำความสะอาดยัดเป็นระเบียบนี่นายู่เป็นแต่ส้นแต่เศร้านี่เนาะตะลุมตะลางแต่ว่าเพิร์บเก็บโบกวดเพราะว่าอันนี้ก็ดเรงหัวเทียงก็จะเป็นกอเพกเนาะโกเพกน้ำเลยแมนกอเพกอันเป็นน้ำเลยนะแมนจะไปลองเจ้าปังโลด ยังก็เขาเอิญยังก็หมายังก็อันหมาเขากินอันิเป็นคนใหญ่เนาะกุกเพกอันนี้แหละลองรลองเอามือตบเสียาวทองไอ้ผีใหญ่ใน่นี่ผีใหญ่เนาะคุยคนกระยานคือกันมันยูมันมีน้ำอันวาลองกันอีกโอ้ยขนที่ผ่าน้าเจ้ากไปอันวาหามอลองที่พี่ออกพี่ออกบดนอนในมาอจังไ์ใดฮะชิเมื่อหาเพิ่นทั้งเฮือนหรือว่าจังไ์ใด กับมือเบิงเนาะแม่พอเป็นจังไงคือเมื่อตะเวนแท้แม่กับเอาเครื่องปลูกผักเผือดทะเลเนาะกะไปแนะนำเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นปลูกภักในซองมือยังบอกฝุ่นมาใส่แมนแนะนำเนาะเจ้าเอฟซีที่หายเจ้าเจ้าจะบื่อมากไม่หายเองวัดที่หาฝุ่นก็ฝุ่นเพื่อนเนาะมีอยู่มันมีอยู่อ่ะอ่ะเนี่ยนะคะป้าสิได้มือหาเผิอดก็ได้เส้นเนาะแม่หาเผิอดอีกเดี๋ยวนี้ก็ทิดโจทิจโจมาเลยเนาะ คขนว่ามันทำทิพไปไปแลด้อย่นี้ไปชมเรือบุญเช่นฉุนเลยไหวขนาดเนาะข่าวน้องสายเพิ่นว่าอยู่ไซว่าสันไปดินมาดินเช่นเจ้าอ่ะสันมันมาแบบบุเห็นบุญข้างว่าอันนี้กบมาแต่หน้าดวงกายเล่นเนี้ยมีเพิ่นไม่ตู้ใช่เจ้าเล่นผูกว่ะจะไปทันเพื่อนบอกคำพูดทุนเลยยังเล่นคือเก่าคือเก่าแล้วแมนสบายเู้แม่สบายเด้อไปเถ้าตอนแรกว่ามาดินเพื่อนไปเถ้า ตะกี้คือว่าคนอน้องเตอคนว่าว่าทางเอื่ยเผินน้ำมาหลินน้ำเจ้าโบแมนคนว่าโตไกเพราะว่านี่ก็เห็นแลนแล้ว่ะว่านี่ก็มาใช่เห็นมันจะน่าปูคกฮะอืมมันแลนเลยบักมากรยทเห็มันยนเมยมันเห็นชุดเออยันเมย์ันเมย์ไปเอ็นเอ็นถ้าโบท่านมีห่นเมย์ท้านขับมาก เพื่อนบอกรามันคนนี้มาแต่เห็นบอกามันใกล้เนาะลาอยู่เพื่อนไกล่กันกำลังมาหน้าเพื่นอันนี้นะอ้ามันมีจังเตอแต่มาดินนี้อืมาดินนิ้มากเขาเดียวมันแน่แนมไปกไปอือการเมฆการแนมกาแเมเพิ่นโบเบิรงเนาะกาเมฆมันบืนเมมันกัดเขียวตามนังลได้เาเขาเล่นเขาหนองมาน้อันนี้เล่นวันนี้ลงมากับแนมชุดเมมมนก็เล่นกันตุ้ดนี้ตุ้เีคนดังวันนี้ก็แจ๊กแจ๊คนนี้เหมือนได้ไปทานเื่อนบอกรำมแล้วห้องของกินเนื้อขนมเพื่อนมาน ไม่ใส่ตัวแล้วเนี่เคยออกมาหน่ยเนาะมาขนาดบาน์กูปาวายเนาะมันมามันมางมันกินแมงขนุนเห็นแึ่แมงกินแมงขนูนมาได้มันตักแมงขนุนไน่ยได้ดอกเฟืองตูมนี่มันนั่งนี่แล้วมันมันนั่งกินแม่ตู้แมงขนูนเหน่ะเปื่อกแม่ตู้คำนั้นเอาให้กันมันกินดอกกันไออยูชิมมันกว้าบนรอเ่ไ้ชิมเนาะกับพบกดูของได้อืงมาตดสกหนรึเะ ไปดูเน่ไปเมื่ออน้าแม่เพิ่นมันเัินไปได้ปกตเลยมันเห็นตรมไมันมาข้าเดียวขามช่วชัมานะสบายยู่นแหละบางทีาซ่วงนมันคึองง่ายขนาดเพื่นอยากไปลรไปเนาะเม่คันว่าไปเมื่อเชนกัอร่อยเลยนะคันว่าคันว่าได้ว่าว่าสิไปแต่ก็หาไม่ได้อยู่ได้บบะนี้ไปไปยางเดียวมันเม่ไห้เนาะมันกระโดนเงินกระดเนาะกระเงินเ ผมไม่ตู่ปพิ่งเพื่อนใกล้เพื่อนเค้นเนาะเพื่อนลักลอบแล้วมันมีสมรภูมิอะไนี้มันไ่ใช่เออออกมาจากนี่เนาะมาจากไหนก็มานี้มานี่ก็มานี่แล้วขามันนั่งมันมันขี่มันอุ่นเนาะเนาะปอดลงมันไปแล้วเนาะแม่ชายตาไม่เถาก็ว่าเพิ่นนี่อาการนี่สิไข้ขึ้นหนาอยู่ด้วยจังไดหรือว่าซ้ำนี่จ้ะว่าบุชช่องหรอกบึงามบึงนี่บุชชงบุชช่องจี มันไปก็เขาไปเนาะแต่ว่าพ่อแต่บได้สู้อสูซื่อผมได้ส้อสูชื่ออืไเมมตะกี้ก็ไปชี้นห่นตะกี้จ้ะรักเพื่อนฮังมันไปดีมันผูกชื่อมันเมื่อยไปน้ำเมมผูกเลยวะนี่เหียบได้บมียังให้กินเดจ้อยเขาจอยเขาเนาะผมมียาบมมียังบมมียากินแบบมันมีเงินเลยเนาะเมมก็จอยพเมมมันตะกินเมมันก็เมือก็จอยว่ะบุติแลวเนาะ ตีแล้วมันก็บหมีเท่านั้นเบื้องคนเป็นเนาะบิเห็นนี่คำว่ามันท่านมันกะท่านไปทั้งนี้เห็นบ่อยเต่าไปทางนั้นบุเรห์ไปกันย้อมเนาะคนไปเฮมันไปดีว่าไปเป็นเชีนมันคำม่นมันมาเนี่ยเห็นปะป๊าคนไปทั้งนึงบุเรห์แซมดอกปปอยเอียนลงต้มแล้วเนาะแต่ละมือนี่เมมันมือยจะเป็นอื่นมาหันเด็กนท่านดามาตายเสือเนาะแบาเมมยูมมาหน้าชาว มันกินเดือนกินยังแล่แม่มันเนาะแม่มันก็ซูพ่อแม่มันเด้เนาะอืมนี่บ่โชว์แล้วกะมันเป็นบ่จะดวกเเป็นชั้นบู้มคั่นมนนะโซทั้งแม่ทั้งลูกเนาะแบบกะบัดนีมันก็อกใจยังไดู้ลูกจอกใจนําลูกผู้ไปบัดนคัลูกผู้ใดจนมีเอมนี่สตอนนี้อยู่ไทบ่มาแล้วบ่เห็นมื้อนี้เพิ่นบ่เห็นแต่น้องเตอเพิ่นมาแล้วมื้อนี้บ่ได้ออกงานกันบ ไปไปอยู่นผัวบา่าวเลยก็ตั้งแต่ปีชองปีเลยว,วืาไม่ยกไรอย่างไงว่ามันเป็นผัวมันมาโมเดียก่อนถงมันนอนนกัน,นอนือนสมัยใหม่เ<ม>นาะก็ไปนุ่งกันเลยเนาะนอนหงเดียวน <c oughs> นเยวนาะมันมาเนี่ยพอดีผัวตัวนี้เลยผับ่าวนี่นี่พรานทัมือนัอผัวบ่าวนี้แล้วก็ปุบมาอ่ะปุบมาโมยพันยา้านหน่อยนะมันมีมานขาชิลลม่ดดนวยเยอะเอยเนาะมย์ให้ลูกเบาทบุลง กนเลิดุกใจอะไรอะไรเนว่ยเนี้ะมันใจเกี้จันู่ตคนนี้เนีเออมันก็มือยมันก็เล่นนั่นมันี่เล้วมันฝูไวแบบอืมไม่ได้ปู่ชอบอืมขนาดกินยาอยู่กันเนาะโอ้หมดมิดข้มันเมื่อยมันก็เอายากินมันก็นอนสิบมุ่โซคือ้เก่าเราเบิกทรงอย่เนาะามาชานั้นมันสิปููเนาะอืมสิบเอ็ดคนกันว่าู้ใหญ่เป็นบหามนะเนาะ เขาเนี่ยเป็นหามันถูกดีแม่ได้ยินเพื่อนจุ่มกับเมื่อยอยู่อืมามันเมื่อยเพราะว่าคันเพื่อนได้ว่าวันสิไปใส่นี่คันบ่บโบได้ไปบ่แล้ว่ว่าแต่คำเก่าบ่ญยาบ่ลืมเดิขนาดมือที่ทางก๊อกนะเพื่อน่าเพื่อนจะออกบุญบ้านน้อยก็บว้าแต่คำเก่าขึ้นไปได้แม่พาไปคุณได้ไปเนี่ยโบไปบบได้โบได้ไปมืึงพื้นอาจารย์นั่นนึงห้ามชิมเมื่อยไงยังผลบุญเฮือนหญ้าห้าเฮือนปูห้าเห้ามชิโนนพี่ ช่วงไหนมันก็มาโมมัเอายานม่ถก็มันกินมันนอเนาะอืมะช่างเองเนี่ยไหนดินขปานามั่อืมันจะเป็มนะเนจะเาคนกระเช้านเนี่นกระตกเนาะทั้งแม่พนกอรอยเจอ้องเต้ายเนาะเจันไปเห็นมันมาจไเนเออแม่แมอยูเขาี่เรามาเนี่ยขันว่าไปเห็นกะ ตามลังกันรับลาบมาได้เนาะเอออรยังไ่เห็นไม่เห็นเน้นขึ้นนั่งขี้ท่าุ่นุ่งจ้อันนนมากไปอือเตม่งมงเหนโงคนก็ตกเลยยังบุพเพอู่คนบ่อนนิเนาะคนตกก็ตายทำไรเป็นมาแต่น่ามาดีอย่แม่มาแต่น่าไปคนไปนะเอาบุพเพออีกีกันไปว่านี่คูดปท่านแน่อือรวมล้ขึ้นชุดไปแต่ภาษาเผยได้เนาะอืออือเป็น ไปดับวามทรงงนี้คามมนเน้นนะค่น้่น้อคนกระตุกน้องทุ่เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะกาทังสาตูไลใช้ขอพี่คิปลงไปก่อนเ้อทว่าผิดพัดกระตองขอโทษขอให้่ลิฟสี่เปนตงุนชนสด็ข้าตุงาเงือนมาซานก่อนนัพราวาคนกระตุกกขอใหเมยเถินทันน้องเต้าไวไวด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งแมยเถิดเอสำหรับคลิปนี้ขอขอขาสบายดี